ลิ้นไม้ลิ้นฟ้าเพกาคุยเข้าไปอืมแซ่บหลาย เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้พี่น้องคนไกลบ้านทุกๆท่านเด้อบอยก็เป็นหนึ่งในนี้แหละครับ ก็ ตั้งเป้าว่าสักวันต้องเป็นวันของเฮาเนาะ มาครับมา พาอีหุ้มคุยเข้าไป อยู่บ้านเรายามเหงาทน สวัสดีครับพบกับช่องหนูบอยมื้อนี้มาในเมนูป่นปลาครับป่นใหม่ๆแล้ววังหันนี่ครับผักกับก็มีหลากหลายนะครับที่เด็ดของเฮาก็คือเพกาหรือลิ้นไฟนี่เองเออลิ้นลิ้นไฟวะลิ้นฟ้า แล้วก็มีอันมีหอยแมงภู่ครับแล้วก็หอยอันเนี้ยครับบอยก็เพิ่งเคยกินเที่ยแรกเนาะ แล้วก็มีสลัดมีผักบุ้งมีผักคอดอันนี้ยอดมะรุมอันท่านนี่ก็กะหล่ำลวกบักเขือลวกมีเห็ดน้ำเด้อครับ ข้าวเช้าข้าวสวยข้าวเที่ยงใส่น้ำกันเลยครับ เป็นกำลังใจให้บอยด้วยการกดติดตามในเด้อบอยสิเป็น YouTube หนูบอย Facebook Fanpage หนูบอยนะครับหรือว่า TikTok เพิ่งหัดเล่นการหนูบอยคือกันนะครับ เฮ้ยป่นแล้ววังหันนี่ครับป่นปลานิลคุยใส่กันข้ามยังไงมาครับมา ผักบุ้ง มะเขือต้มครับพี่น้อง ต้มเป็นข้าวป่นเข้ากันเข้ากัน ลิ้นไม้ลิ้นฟ้าเพกาคุยเข้าไปอืมแซ่บหลาย หอยแมงภู่ลวกแล้วว่าหันนี่ครับ ลวกให้อาปากแล้วก็ปรุงลงพี่น้อง เขาจะมีความอิ่มน้ำเลย นุ่มแซ่บ ซอยตะไคร้ใส่จักน้อย เอาเกลือใส่สักน้อยลงไปแซ่บ คุยใส่กันทำยังไง เฮ็ดหนึ่งครับ หนึ่งใส่เกลือหน่อยๆครับ แซ่บ อืม หอยนี่กันก็จะเอิ้นหอยหยังเนาะครับ ผู้ใดฮู้ เม่นมาบอกบอยอยู่ใต้เม่นเด้อบอยกินเที่ยแรกคือกันถามแม่ค้าเพิ่นว่ากินคือจั่งหอยคางว่าซั่นรสชาติสิเป็นคือจั่งหอยคางว่าซั่น หน่วยเพิ่นสิเป็นจั่งซี้ครับ อืม สิประกบกันอยู่จั่งซี้นะครับ อืม แซ่บ รสชาติสิเป็นคือจั่งหอยคางเลยครับพี่น้อง อืมคุยป่นใส่กัน <laughs> ลิ้นไม้ลิ้นว่าเพกอะ รสชาติมันเสือก มีความขมนิดๆกัดเข้าไปสิเป็นมันๆแซ่บ อืม ลมพัดดีดีมากหรอครับ อันนี้ยอดมะรุมหรือว่ายอดผักอีหุ่มบ้านเฮาเนาะ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้พี่น้องคนไกลบ้านทุกๆท่านเด้อบอยก็เป็นหนึ่งในนี้ล่ะครับ ก็ ตั้งเป้าว่าสักวันต้องเป็นวันของเฮาเนาะ มาครับมา ผักอีหุ่มคุยเข้าไป คุยป่นเข้าไป อืม สลัด ผักบุ้งครับ ข้าวเหนียวหมดห่อนึงเหรอครับ ห่อที่สองเลย แซ่บ ถ้ากินยังแซ่บ ถ้ากินยังแซ่บไม่กินข้าวเลยเนาะ อืม กะหล่ำลวกครับ คำสุดท้ายตกท้ายด้วยกะหล่ำลวกจิ้มป่นนี่แหละครับเพราะว่าคลิปยาวแล้วเนาะ สู้ๆนะครับพี่น้องฮะไว้พบพ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจทุกเม่นทุกไลค์ทุก subscribe ทุกการติดตาม ทุกการกดถูกใจ พบพ้อกันใหม่คลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ